เชนธนาหลั่งน้ำตาขอโทษภรรยาที่พามาลำบาก
ขอโทษที่พามาลำบาก
เอาอีกละ
ตั้งแต่อดีตนักร้องดังเชนธนาเป็นหนี้กว่า 800 ล้านบาท เราก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ นั่นก็คือภรรยาสุดที่รักอย่างเจมส์กาลกัลยา ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตคู่กับเขา มาตั้งแต่เชนธนาเป็นเศรษฐีพันล้าน มีบ้านมูลค่า 200 ล้านบาท มีรถหรูมากมาย จนวันนี้สู่จุดต่ำสุดของชีวิต ไม่เหลือแม้กระทั่งแก๊สหุงต้มให้ลูกๆได้กินข้าว ถึงขั้นที่เชนธนาออกมาหลั่งน้ำตากลางรายการ Club Friday Show ขอโทษภรรยาที่ต้องพามาลำบากในวันที่ธุรกิจรุ่งเรืองก็อยากจะซื้อรถซื้อบ้านเป็นของขวัญให้กับเธอ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้กลับทำให้ภรรยาต้องโดนด่าทั้งที่ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาต่างใช้ชีวิตด้วยกันมาอย่างดี
ขอโทษที่พามาลำบาก
เอาอีกละ
8 ปีที่ก่อนจะมีปัญหาผมใช้ ชีวิตกับเขามาดีมากจริงๆ
อืม
แต่สิ่งที่เจมส์ตอบกลับสามีไปกลับทำให้หัวใจของผู้ชมนั้นซาบซึ้งอย่างมาก ด้วยคำสั้นๆแต่เต็มไปด้วยกำลังใจว่าไม่เป็นไรนั่นเอง
ไม่เป็นไร คือเขาคงรู้สึก ผิดว่า สิ่งที่เขาเคยดูแลหนูมันกลายเป็นดาบทำร้ายครอบครัว
เจมส์กาลกัลยา น้ำตาคลอเข้าใจหัวอกของสามี จากคนที่เคยดูแลเธอมาอย่างดี ในวันนี้กลับกลายเป็นดาบทำร้ายครอบครัว ในขณะที่เชนธนาก็มีเพียงจุดประสงค์เดียว ก็คืออยากจะผ่านหนี้ก้อนนี้ไปเร็วๆ ให้มันจบลงเร็วๆ จะได้กลับมาดูแลภรรยาได้เหมือนเดิม
คืออยากผ่านมันไปเร็วๆอยากให้มันจบเร็วๆแล้วก็จะได้
ค่ะค่ะ
กลับมาดูแลเขา
เจมส์กาลกัลยา ผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุด หลังสามีเจอวิกฤตหนัก ผู้หญิงคนนี้ก็จะมาช่วยเชนธนาไลฟ์ขายของอยู่ตลอด คอยดูแลทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เป็น supporter อยู่ข้างๆสามีของเธอเสมอ แม้ว่าเธอจะต้องทำหน้าที่เป็นทั้งภรรยา และแม่ที่ต้องดูแลลูกน้อยทั้ง 5 คน ในเวลาเดียวกันก็ตาม แต่ในวันที่เริ่มลืมตาอ้าปากขึ้น จากหนี้ 800 ล้าน เหลือ 600 ล้าน ก็มีกำลังใจ จับมือสู้กันไปต่ออีก 3 ปี
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่แต่เราก็จะพยายามผ่านไปด้วยกันให้ได้
เชนธนาโชคดีมากจริงๆ ที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่เคียงข้าง ยังจำวันที่เชนธนาเล่าให้ฟังได้ดีว่า เจมส์กัลยาคือรักแรกพบที่มีอยู่จริงๆ
ไม่มองใครเลย
มองแต่เขาคนเดียวเลย
มองแต่เขาคนเดียวเลยเราก็แบบโอ้โหไอ้คำว่ารักแรกพบมันมีจริงเว้ยแล้วจน
นี่
ทั้งคู่จับมือกันเข้าประตูวิวาห์สุดยิ่งใหญ่ สมฐานะเศรษฐีด้วยสินสอดมูลค่ากว่า 168 ล้าน และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน มีลูกทั้ง 5 คนมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ
รักของเธอก็คือของขวัญ ที่ฉันไม่
แต่จากชีวิตครอบครัวที่สดใสกลับกลายเป็นคนที่ต้องแบกหนี้มหาศาลไว้บนบ่าชีวิตพลิกผันจากเคยมีกลายเป็นไม่มีแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือเจมส์กาญกัลยาที่ไม่เคยจากเขาไปไหนนั่นเอง ว่ากันว่ารักแท้ให้ดูกันตอนที่ลำบากซึ่งเชนธนาและเจมส์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารักแท้เป็นยังไง